คุณแฟนของใครเป็นแบบนี้กันบ้างคะ ไม่แข็งไม่อึดไม่ถึกไม่ทนหรือว่าหลั่งเร็วนะคะ วันนี้บูมีตัวช่วยดีๆมาแนะนำค่ะ นั่นก็คือตัวนี้เลยค่ะ Balance X นะคะ บูนะคะก็เป็นอีกคนนึงค่ะที่มีปัญหาแบบนี้กับแฟนนะคะ คือแฟนบูเนี่ยไม่แข็งไม่อึดไม่ถึกไม่ทนแถมต่อรองไม่ได้อีกหลั่งเร็วอีกนะคะ คือบอกเลยว่าเฟลสุดๆเลยค่ะ บูก็เลยต้องหาตัวช่วยนะคะ ก็เลยลองไปซื้อตัวนี้มาให้แฟนลองทานดูบอกเลยค่ะว่าเห็นผลจริง เห็นผลตั้งแต่ครั้งแรกที่ทานตัวนี้เลยนะคะ ตัวนี้นะคะ เพียงทาน สิบห้า นาทีก่อนเราทำภารกิจค่ะ ตัวนี้นะคะไม่อันตรายค่ะทานแล้วปลอดภัยไม่มีเอฟเฟกต์แน่นอนมีอย.รับรองว่าเป็นสารสกัดจากธรรมชาติค่ะ ตอนนี้นะคะมีโปรโมชั่นพิเศษอยู่ด้วยจากราคาปกติเนี่ยกล่องละ เก้าร้อยเก้าสิบ บาท ซื้อวันนี้เนี่ยเพียงกล่องละ หกร้อยเก้าสิบ บาทแถมส่งฟรีให้ด้วยค่ะ แฟนใครนะคะที่มีปัญหาแบบนี้อยู่เนี่ยต้องรีบไปซื้อตัวนี้มาลองทานเลยค่ะ บอกเลยว่าแข็งอึดทนนานจริงๆ